JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
อาจารย์สวัสดีจ้ะต้อนรับกลับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะลูกอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> มา เรามาเริ่มต้นกันดูเลยเรื่องของหลักการเขียนโครงการแบบง่ายๆนะคะจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมลูกเราได้มีการลงมาสำรวจนะคะที่เราเรียกว่ามา survey มาสำรวจพื้นที่ภายในโรงเรียนเรา แล้วก็ดูว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะที่ลูกๆได้จับเป็นกลุ่มแล้วก็ลงไปสำรวจแล้วหลายคนนะคะก็มีการได้ เสนอแนะไอเดียเสนอแนะแนวความคิดมาหลายอย่างแล้วก็หลายคนก็ได้เห็นปัญหาแล้วใช่ไหมลูกว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรคะ เศษใบไม้นะคะขยะจากเศษใบไม้ เจอปัญหาเรื่องขยะของถุงพลาสติกใช่ไหมลูกขยะถุงพลาสติกเจอปัญหาเรื่องของอะไรคะ การทิ้งขยะที่ไม่ได้แยกประเภทถูกไหมลูกรวมไปถึงเรื่องของ การ เศษอาหารที่เหลือนะคะขยะจากเศษอาหารใช่ไหมลูก ซึ่ง หลายคนก็เอามานั่งคุยกันนะคะแล้วก็มีหลายคนที่ได้เสนอโครงการมาแล้วน่าสนใจมากเลย ครูเป๋าเห็นแล้วแหละว่าโครงการแต่ละโครงการเนี่ยรู้สึกโอ้น่าสนใจแล้วก็มีแนวความคิดที่หลากหลายออกไปนะคะเช่นอะไรเช่นอย่างโครงการที่บอกว่ามีเศษอาหารเหลือเห็นไหมลูกเศษอาหารเหลือเนี่ย มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกว่าเอ๊ะ ทำไมเศษอาหารถึงเหลือมันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก1ตักมากเกินไปหรือเปล่า2มันเกิดจากที่ เด็กๆไม่ชอบอาหารหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกมันก็หาสาเหตุได้นะคะทีนี้ เรามาดูก่อนว่า <coughs> ในเรื่องที่เราจะเสนอนะคะในเรื่องที่เราจะเสนอเนี่ยเราก็ต้องเขียนเป็นรูปแบบของโครงการนะคะมีเรื่องของชื่อโครงการมีเรื่องของหลักการเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำโครงการนี้เรามาดูเลยนะคะหลักการเขียนโครงการแบบง่ายๆเลยมี6หลัก เพื่อให้การเขียนโครงการเนี่ยบรรลุเป้าหมายนะคะอันที่1เลยจะทำอะไร จะทำโครงการอะไร ใช่ไหมคะสิ่งที่ลูกคิดเอาไว้ลูกจะทำโครงการอะไรอันที่2ทำไมต้องทำ what ทำโครงการอะไร why เห็นไหม what why ทำไมต้องทำล่ะ อันที่3ทำแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา how ทำแล้วจะได้อะไรขึ้นมานะทำแล้วได้อะไรนะ อันที่4แล้วจะทำอย่างไร แล้วจะทำอย่างไรนะคะ อันที่ 5 โอ้ยทุกอย่างทำไมลูกมันต้องมีการใช้จ่ายมีการใช้เรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามา แม้กระทั่งลูกใช้กระดาษแผ่นหนึ่งนะคะทำไมกระดาษลูกทำเองได้ไหมไม่ได้ ลูกก็ต้องทำไมลูกซื้อกระดาษนะคะ รวมไปถึงเราบอกว่าเราจะทำโครงการสมมตินะ เราเห็นเศษใบไม้มีเยอะ เราจะทำโครงการปุ๋ยจากเศษใบไม้ เห็นไหมลูกทำปุ๋ยชีวภาพจากเศษใบไม้ เราก็ต้องไปซื้ออะไรคะ พวกโมลาด พวกกากน้ำตาล พวกหัวเชื้อต่างๆมา มันก็เป็นเรื่องของการใช้งบประมาณนะคะ แต่มันใช้เสร็จแล้วมันจะต่อยอดออกไปเท่าไหร่นั่นเป็นอีกเรื่องนึง แล้วก็อันที่5นะคะอันที่6นะคะ เป็นเรื่องของการวัดผล เราจะทำการวัดผลอย่างไร เป็นเรื่องของการติดตามความก้าวหน้าของโครงการนะคะว่าโครงการเราเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยมันมีความก้าวหน้าไหม มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคไหม มันได้ผลสัมฤทธิ์อย่างที่เราต้องการไหม อย่างสมมุติว่าเราตั้งเป้าเอาไว้ว่า เราจะเก็บใบไม้แทนที่เราจะเอาไปทิ้งใช่ไหมลูก แทนที่เราจะเอาไปใส่ถุงแล้วก็เอาไปส่งทิ้งเป็นขยะเนี่ย เราก็เก็บแล้วเราเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะ เอามาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพอย่างเงี้ยนะคะ เราเกิดปัญหาไหม ได้ผลตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ไหม หรือว่ามันได้มากกว่า หรือมันได้น้อยกว่านะคะ เราก็ต้องมาดู ถ้าเกิดมันได้มากกว่าแสดงว่าทำไมคะ โอ้โห โครงการเราสำเร็จผลออกมามากมายเลยนะคะ อันนี้ เด็กๆสามารถ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ลูกแคปหน้าจอไว้ได้เลย <coughs> อันนี้เป็นหลักการเขียนโครงการแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะใช้กัน ต่อไปนะคะ ต่อไปอันที่2ครูป๋าจะไปสไลด์ที่2นะคะลูก อันนี้ให้ลูกแคปหน้าจอไว้นะคะ ในแต่ละกลุ่มเดี๋ยวเราลองมาคุยกันในกลุ่มนะคะ ของแต่ละกลุ่มแต่ละระดับชั้นแต่ละห้องนะคะ เราก็มีกลุ่มไลน์ของเราอยู่แล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราก็ปรึกษาหารือกันนะคะ ลองเอาปัญหามานั่งถกกันในกลุ่มก่อนว่า เฮ้ย ฉันไปเจอแบบนั้น ฉันว่าทำแบบนี้ดีไหม หรือว่าฉันไปเจออันนั้นมา ฉันว่าทำแบบนี้ดีกว่า ซึ่ง ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าเป็นการระดมสมองนะคะ เป็นการระดมสมอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้สิ แล้วแต่อะไรก็ได้เอาของเธอก็แล้วกัน เราก็จะไม่ได้ความคิดที่หลากหลายนะคะลูก แต่ถ้าเกิดแบบว่า เฮ้ย ฉันว่าของฉันเป็นแบบนี้นะ แล้วฉันจะทำแบบนี้ 1 2 3 4 5 แล้วของเธอล่ะ เธอทำแบบไหนเหรอ เฮ้ย เราลองเอามาคุยกัน หรือบางคนพอฟังเพื่อน ฟังไปฟังมา เฮ้ย เธอ ฉันว่าโครงการเราเนี่ย เราเอา2โครงการมาจอยร่วมกันได้นะ ทำแบบนี้ แล้วมันก็จะได้แบบนี้กับได้แบบนี้ออกมา อ่ะ มันก็จะเกิดไอเดียขึ้นมานะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดู เรื่องของเทคนิคการเขียนชื่อโครงการ เห็นไหมคะ เราเห็นโครงการบางโครงการเนี่ย โหย ชื่อเป็นไงคะ เลิศมากนะ ชื่อแบบฟังดูแล้วแบบ อยากทำอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าชื่อโครงการกินผักกันไหม โหยไม่กินไม่อยากกินก็จะมีคำตอบกลับมาทันทีเลยว่าไม่กินไม่อยากกินนะคะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะชื่อโครงการที่เราอยากจะส่งเสริมให้เด็กได้กินผัก เรามาบอกว่าอะไรดีล่ะชื่อโครงการอะไรดี ช่วยครูเป๋าคิดหน่อย ผักดีมีประโยชน์หลายคนบอกไม่เอาอ่ะไม่ชอบอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยกันคิดได้ลูกอ้าวจะทำยังไงดี ผักน่ารักนะจ๊ะ กินผักกันเถอะ หรือว่าอะไรคะผักมีวิตามินอย่างเงี้ยนะคะทำเป็นเพลงก็ได้ผักเขียวๆทำไมชอบกิน หรือว่าผักเรามีวิตามินนะคะก็แล้วแต่ ทีนี้มาดูเทคนิคในการเขียนชื่อโครงการนะคะเขาบอกว่าเป็นการใช้คำกริยาให้ดูที่กิจกรรมหลักว่าเราจะต้องทำอะไร กิจกรรมหลักอาจมีมากกว่าหนึ่งได้แก่พัฒนาส่งเสริมเสริมสร้างสร้างเสริมสนับสนุน พัฒนาส่งเสริมการกินผักส่งเสริมการรับประทานผัก หรือว่าสนับสนุนการรับประทานผัก หรือว่า พัฒนาการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ หรือว่าสร้างเสริมการปลูกผักสวนครัวเฮ้ยเห็นไหมเราก็ทำได้ใช่ป่ะ สร้างเสริมสนับสนุนการปลูกผักสวนครัว ปลูกผักสวนครัวครูบอกคิดไอเดียแล้ว นะ ถ้าเรามีผักสวนครัวใช่ป่ะ เราไม่มีพื้นที่เราทำยังไงได้ เขามีกล่องข้าวน้อยค่าแม่เคยได้ยินป่ะ <laughs> ของเราอะไรตะกร้าน้อยใส่ผักเงี้ยใช่ไหมตะกร้าน้อยใส่ผัก ปลูกอะไรนะปลูก ใบสะระแหน่ใช่ไหมปลูกโหระพาปลูกกะเพรา ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเอาไว้นะคะเดี๋ยวครูเป๋าจะมีภาพให้ดูลืมเอาภาพลง ครูเป๋าปลูกต้นหอม <coughs> ก็ไปซื้อต้นหอมมาใช่ไหมอย่างที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะไปซื้อต้นหอมมานะคะ ต้นหอมพอกินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือโคน ใช่ไหมบางทีกินไม่ทันอย่างเงี้ยจะเอาทิ้งก็เสียดายครูเป๋าก็ตัดใบมันออก ตัดใบเขียวๆมันออกแล้วก็เหลือโคนเอาไว้แล้วครูเป๋าก็ตัดรากมันแล้วครูเป๋าก็เอาไปจุ่มน้ำไว้หน่อยหนึ่งแล้วมันก็แตกรากขึ้นมาใหม่ พอแตกรากเสร็จแล้วครูเป๋าก็เอามาปักลงดินเอามาปลูกลงดิน ตอนนี้ที่บ้านเจียวไข่ไม่ต้องซื้อต้นหอมแล้วนะคะครูเป๋าก็ใช้ต้นหอมจากที่ครูเป๋าปลูกเนี่ย ตัดมา3รอบแล้ว <laughs> ทำกับข้าวได้3รอบแล้ว เดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาแล้วปุ๋ยใช้อะไรรู้ไหมคะนมที่เหลือๆนมที่เรากินจากในกล่องที่เราอะไรเงี้ยแล้วครูเป๋าก็เอากล่องมาล้าง ใช่ปะลูกเอากล่องมาล้างเพื่อที่จะเอาไปบริจาคเพราะฉะนั้นเนี่ยนมที่มันอยู่ติดกล่องเนี่ยพอเราล้าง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 เนี่ยมันก็เอามาเทรวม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 กันมันก็ได้เป็นกระป๋องกระป๋องเลยอย่างเงี้ยครูเป๋าก็เอามารดน้ำต้นไม้เอามาใส่ ต้นหอมเอามาใส่ต้นพริกขี้หนูเอาไปรดต้น ดอกกล้วยไม้โอ้โหที่บ้าน เลิศ <laughs> ใครทำก็ได้นะ เวลาน้องกินนมหรือใครกินนมแล้วนมเหลือๆอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งเททิ้งนะลูกเอามาใส่ต้นไม้ได้ มันมีโปรตีนนะคะ มันมีโปรตีน มันมีวิตามิน มันช่วยบำรุงต้นไม้ เดี๋ยวไว้ครูเป๋าจะเอารูปต้นไม้ที่บ้านให้ดู อุดมสมบูรณ์มากเลยเห็นไหมคะมะละกอก็ต้องปีนขึ้นไปนะ สอยไม่ได้ละ มือหยิบไม่ได้ละต้องใช้บันไดต้องใช้บันไดที่เขาก่อสร้างอ่ะ บันไดปีนขึ้นไปเก็บ เนี่ยทีนี้เขาบอกว่าในเรื่องของการเขียนนะต้องเขียนให้ชัดเจนทำอะไรทำให้ใครนะคะเช่นด้านการผลิตเนี่ยก็มักจะทำกับวัตถุสิ่งของถ้าเป็นด้านการบริการก็ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับคนมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเช่นอาจารย์บุคลากรนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมลูกอย่างของเราก็จะเป็นนักเรียน หรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะอย่างเราทำในโรงเรียนเนี่ย ชื่อโครงการเราคนที่จะได้รับผลประโยชน์คือใคร คือนักเรียนใช่ไหมลูกคือนักเรียนนั่นเองสมมุติว่าเรามีโครงการที่ ปลูกผักเรามีโครงการที่ปลูกผักสวนครัวสมมุติอย่างเงี้ยนะครับปลูกผักใส่ตะกร้าอะ ผักในตะกร้าอย่างเงี้ยแทนที่เราจะต้องไปนั่งขุดดินเนี่ยเราเอาตะกร้ามา แล้วเราก็ เอาดินมาใส่แล้วเราก็ปลูกผักลงในตะกร้าไม่ว่าจะเป็นอะไรคะผักกวางตุ้งผักคะน้าผักบุ้ง ใช่ไหมลูกแล้วเราก็เอามาทำอาหารประกอบอาหารกลางวันได้ซึ่ง ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันดียังไง 1เราก็จะได้รับประทานผักสดๆที่ปราศจากยาฆ่าแมลงปราศจากสารเคมีเพราะว่าอะไรคะอ้าวอีกกลุ่มหนึ่งเขามีโครงการทำปุ๋ยจากใบไม้อย่างเงี้ยเราก็เอาปุ๋ยจากใบไม้เนี่ยเอามาใส่ผักของเราที่อยู่ในตะกร้า อีกกลุ่มหนึ่งทำน้ำหมักชีวภาพก็เป็นปุ๋ยได้ก็เอามาลดผักได้เห็นไหมคะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หรืออย่างบางกลุ่มทำไมลูกเอาเศษอาหารที่เหลือนะคะเอาเศษอาหารที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมักครูเป๋าเคยเห็นใน อินเทอร์เน็ตเขาเอามาทำนะคะก็โอ้โหเพราะมันมีเศษอาหารเนี่ยมันก็มีธาตุอาหารใช่ไหมลูกจากผักจากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีคุณค่าทางสารอาหารอยู่ มันก็ย่อยสลายได้อะไรได้ผักก็จะงามเลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางสารอาหารครบถ้วนปราศจากสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ยาปราบศัตรูพืชนะเราได้อาหารปลอดสารพิษนะหรืออาจจะมีบางกลุ่มทำไมลูก เฮ้ยไม่เอาไม่ปลูกผักใส่ตะกร้าก็ได้เราปลูกผักเหมือนเขาเรียกอะไรนะผักไฮโดรโปนิกใช่ไหมคะผักลอยน้ำอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำได้ เราก็จะมีผักที่ทำไมลูกมีคุณค่าทางสารอาหารเข้ามานะคะ นักเรียนเราก็จะได้ประโยชน์มากมาย แล้วก็จะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ หรือว่าโครงการที่เราแยกขยะ <coughs> แยกขยะเป็นขยะที่ทำไมคะ เอากลับมาใช้ได้ขยะรีไซเคิลอย่างกล่องนมอะลูกที่เวลาที่ลูกกินนมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอากล่องนมทิ้งไป ถ้าเราเก็บกล่องนมแล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วเราก็ ส่งไปให้กับหน่วยงานที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ อันที่หนึ่งทำไมลูก มันอาจจะกลับมาหาเราก็ได้ในรูปของโต๊ะเก้าอี้ ลูกๆเคยเห็นโต๊ะแปดเหลี่ยมที่อยู่ในห้องสมุดใช่ไหมคะ นั่นก็ทำมาจากกล่องนมเหมือนกันนะลูก หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ มันอาจจะกลับไปสู่ชุมชน อาจจะเอาไปทำเป็นหลังคา อาจจะทำเป็นผนังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถให้กับชุมชนหรือว่าเอาไปสร้างบ้านให้กับคนที่เขาประสบภัยพิบัติต่างๆได้ เห็นไหมลูก มันก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าจิตสำนึก จิตสาธารณะ เป็นผู้ที่รู้จักให้ เคยได้ยินไหมคะ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะคะ ให้ได้หมด โดยเฉพาะการให้โอกาส การให้อภัย โอ้โห อันนี้แบบ เขาบอกว่าคนที่เป็นคนที่ได้รับเนี่ยถือว่ามีบุญ นะคะ ใครๆก็เอาอะไรมาให้เนี่ยเป็นผู้มีบุญ แต่คนที่เป็นผู้ให้เนี่ย <coughs> เป็นผู้ที่มีบุญมากกว่า เป็นผู้ที่มีบุญมากกว่า เพราะรู้จักให้ ให้ไปยิ่งให้เรายิ่งได้ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ ไม่เชื่อลองดูนะคะ สมมุติว่าเรามีขนมอยู่1ถุงเนี่ย เรามีขนมอยู่1ถุง แล้วเราเก็บไว้กินคนเดียว เราก็จะได้กินขนมแค่อย่างเดียวใช่ไหมในถุงของเรา แต่ถ้าเกิดเราแบ่งให้เพื่อน อ่ะ ตัวเองเราแบ่งขนมให้ เธอเราแบ่งขนมให้นะคะ พอเราแบ่งขนมให้ไปเนี่ย เชื่อไหมว่าเดี๋ยวก็มีเพื่อนเนี่ย เอาขนมของเพื่อนเนี่ยมาแบ่งให้เรา คนนั้นก็เอาขนมนี้มาให้ คนนี้ก็เอาขนมนู่นมาให้ เราก็จะมีขนมที่หลากหลายนะคะ หรืออย่างตัวครูเป๋าเองเนี่ยเจอประจำเลย เพราะว่าอย่างบ้านครูเป๋าเนี่ยข้างๆบ้านมีพื้นที่ใช่ไหมครูเป๋าก็จะปลูกผักสวนครัว มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพริกเพิกโหระพากะเพรามีครบหมด เดี๋ยวบ้านข้างๆมาละป้าแป๋วขอพริกหน่อยนะเราก็เอาไปเลย มีพริกเยอะแยะเลยเดี๋ยวอีกบ้านนึงมาป้าแป๋วขอข่าหน่อยได้ไหมจะเอาไปทำต้มยำเอาได้เลย วันไหนเราทำกับข้าวเยอะหรือทำขนมเยอะได้กล้วยมาทำกล้วยบวชชีเอาไปแบ่ง วันนี้มีกล้วยบวชชีทำกล้วยบวชชีมา เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวเขาก็มีกับข้าวมาเคาะประตูบ้านแล้วป้าแป๋ววันนี้ทำไอ้นี่มาเผื่อ เราก็มีนะคะ ในชุมชนของบ้านครูแป๋วก็เป็นแบบนี้ในซอยในหมู่บ้านเนี่ยก็จะ ถึงกันแบบนี้มีขนมนมเนยอะไรก็จะเอาไปให้กัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทำไมคะ เขาเรียกว่ามีมิตรกับจิตมิตรกับใจซึ่งกันในชุมชน ชุมชนก็จะน่าอยู่พอเวลามีอะไรขึ้นมาเขาก็จะคอยดูแล อย่างเวลาครูบอกไม่อยู่บ้านหลายวันใช่ไหมต้นไม้ข้างๆบ้านเดี๋ยวก็มีคนมารดน้ำต้นไม้ให้ แทนที่เราจะเอ๊ะเราไม่อยู่บ้านหลายวันนี่ใครจะรดน้ำต้นไม้ไหมต้นไม้จะตายไหมต้นไม้จะแห้งไหมโอ้กลับมาทำไมคะอู้ต้นไม้เขียวเลยต้นไม้สดชื่นเลยเพราะว่าบ้านข้างๆทำไมเขาก็มาดึงสายยางค่ะเปิดสายยางเปิดก๊อกข้างๆบ้านเราแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้ เพราะเขาบอกว่าเขาก็ได้กิน ผักที่เราปลูกต้นไม้ที่เราปลูกอย่างเงี้ยมะละกออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สอยมาสอยกันไปอยากกินส้มตำไปสอยเอามะละกอมีไปเก็บเอามะละกอมีพริกขี้หนูไหมนี่ข้างบ้านมีพริกขี้หนูมีผักชีฝรั่งมีครบเครื่องต้มยำเลยเห็นไหมคะ อันนี้เราก็ทำให้ มีชีวิตน่าอยู่นะคะ เอากลับมา <laughs> กลับมาเรื่องของเรานะคะซึ่ง ในการที่เราจะเขียนชื่อโครงการเนี่ยนะคะอย่างเมื่อกี้บอกแล้วว่า คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ มีใครบ้างมีใครที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้บ้างแล้วก็ต้องให้ ชื่อของโครงการเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์ของโครงการเป้าหมายแล้วก็กิจกรรมที่จะดำเนินขึ้นนะคะกิจกรรมที่เราจะมีขึ้นมากับโครงการของเราเช่นเรามีโครงการที่จะทำไมลูก เอาใบไม้แห้งมาทำเป็นปุ๋ยใช่ไหมลูกหลักการและเหตุผลเนี่ยเราก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตได้ว่าเนาะทำไมเราต้องเอาใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยเพราะใบไม้เรามีมากมายถ้าเราทิ้งไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์เราก็มีการศึกษาข้อมูลแล้วว่าใบไม้เนี่ยมันสามารถให้คุณค่าทางสารอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมแมกนีเซียมอะไรต่างๆเห็นไหมคะซึ่งใบไม้แต่ละประเภทเนี่ยเขาก็จะมีธาตุอาหารแตกต่างกัน ลูกเคยเห็นใช่ไหมลูกไอ้ดินก้ามปูที่เขาเอามาขายใช่ไหมคะเขาก็มีดินขุยไผ่ดินก้ามปูเอามาใส่เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงขายได้เลยใช่ไหมลูกเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะวัตถุประสงค์ของโครงการเราทำอะไรก็เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะเพื่อเป็นการให้ได้ปุ๋ยขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการให้ได้ปุ๋ยขึ้นมา สำหรับเอาไว้ ใส่พืชผัก เป้าหมายของเรามีปุ๋ยสัก3กระสอบกระสอบละ5กิโลสมมุติอย่างเงี้ยต้องการได้ปุ๋ยประมาณ15กิโล ต้องการได้ปุ๋ยจากเศษใบไม้15กิโลกิจกรรมนะกิจกรรมจะทำอะไรบ้างอันที่1อาจจะทำไมคะรวบรวมใบไม้แห้ง ให้คนงานก็ได้เพราะเราคงไม่ไปนั่งกวาดเองใช่ไหมลูกเรามีคนงานเนี่ยเราก็มีกระป๋องมีถังอะไรให้กับคนงานให้คนงานเก็บใบไม้แห้งเก็บกวาดใบไม้แห้งใส่ไว้ในถังนี้พอถึงเวลาพอหมดวัน เราถึงเวลาคาบเย็นสมมุติอย่างเงี้ยนะคะเราก็ลงไปเอาใบไม้เนี่ยไปเทรวมใน ในเขาเรียกว่าในอ่างใบใหญ่ในถังใบใหญ่อ่ะเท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 จากนั้นทำอะไร จากนั้นก็เอาหัวเชื้อหรือน้ำหรือกากน้ำตาลไปเทแล้วก็หมักอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกรรมวิธีในการทำอ่ะแล้วก็คอยพลิกดินคอยพลิกใบไม้คอยกลับใบไม้อ่ะแล้วก็รดน้ำไปอะไรไปให้ใบไม้มันย่อยมันเปื่อย นะคะทำออกไปใช้เวลา3เดือนใช้เวลา2เดือน3เดือนใบไม้ก็จะสามารถย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้จากนั้นเราก็นำปุ๋ยอันนี้ไปใส่ต้นไม้ที่เรากำลังจะปลูกเห็นไหมมันก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เราทำ ต่อไปนะคะเทคนิคในการเขียนหลักการและเหตุผลอันนี้ยากบอกเลยอันนี้ยากมาก เป็นเรื่องที่จะต้องไปศึกษาหาข้อมูลจะต้องเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องจริงมโนไม่ได้นั่งเทียนไม่ได้ จินตนาการไม่ได้อะไรไม่ได้ต้องเป็นเรื่องที่เกิดจากข้อมูลอันเป็นจริงนะคะเราถึงจะนำมาเขียนหลักการและเหตุผลได้ไม่ใช่นั่งยานอวกาศไป จุดเทียนแล้วก็มองเทียนโอ้ หลักการและเหตุผลจงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเราต้องไป ดูมาให้ชัดเจน ทีนี้เขาบอกว่าความเป็นมาเนี่ยระบุจากอะไรระบุจากนโยบายระบุจากแผนระบุจากมติของกรรมการที่ประชุมนะในกลุ่มของเรานะคะเราไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของโรงเรียนก็ได้แต่ในกลุ่มของเราที่เราคุยกันเนี่ยที่เราประชุมกันเนี่ยที่เราแลกเปลี่ยนความคิดนะคะเรามี แนวคิดกันอย่างไรเราสามารถเขียนได้ลูกทุกคนพูดแล้วก็เขียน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  จากนั้นเราค่อยเอาคำพูดแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมาทำไมคะมาเรียบเรียงมาเชื่อมต่อ ด้วยและเนื่องจากอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวครูเป๋าจะพาเด็กๆเขียนในคาบต่อไปแต่วันนี้ให้เรียนรู้หลักการก่อนนะคะรวมไปถึงในเรื่องของกฎหมาย รวมไปถึงในเรื่องของกฎหมายบางทีมันก็มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของหลักการและเหตุผลแต่อันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นโครงการในระดับสูงขึ้นที่จะต้องอ้างอิงในเรื่องของกฎหมายนะคะมีบางเรื่องบางโครงการอย่างสมมุติว่า โครงการ สำรวจสิ่งแวดล้อมทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไปทะเลลึกๆไปไกลๆก็ไม่ได้มันก็มีเรื่องของอาณาเขตมีเรื่องของพื้นที่ หรือว่าสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์อ่ะอันเนี้ยสถานการณ์ของเราเกิดจากอะไรก็เกิดจากที่เราลงมาสำรวจ จากการที่เราเดินเราสำรวจนะคะสำรวจพื้นที่ต่างๆเราได้พบเราได้เห็นอะไรบ้าง เราเจอสภาพปัญหา เราเจอปัญหาอะไรนะคะเราเจอปัญหาอะไรเรามีความต้องการแก้ไขป้องกันหรือพัฒนาเห็นไหมลูกเราเจอปัญหาขยะใช่ไหมคะเราเจอปัญหาขยะใบไม้ เราอยากจะป้องกันไม่ให้ใบไม้ร่วงไหมมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเราจะแก้ไขให้ใบไม้ร่วงน้อยลงได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมคะแต่เราพัฒนาได้ไหมว่าเฮ้ยก็ในเมื่อใบไม้มันร่วงมาเนี่ยเราเก็บใบไม้ไปทำเป็นปุ๋ยมันถือเป็นเรื่องของการพัฒนาแล้วนะคะ นี่มาดูปัญหาคืออะไร เกิดกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ What when where who เคยได้ยินไหมคะ 5W what when where who why นะคะ ปัญหาคืออะไร อะไร what นะ เกิดกับใคร who เกิดที่ไหน where เกิดเมื่อไหร่นะเกิดเมื่อไหร่ when เห็นไหมคะ แล้วก็สาเหตุมาจากอะไร มากน้อยแค่ไหนอ่ะใบไม้ร่วงเกิดมาจากอะไรก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันไม่มีใครไปเขย่าต้นไม้ ใช่ไหมลูก มันเป็นเรื่องที่เกิดจากธรรมชาติ ใบไม้ก็ต้องร่วงลงมานะคะ สูงแค่ไหนถึงเวลาร่วงมันก็ต้องร่วงหล่นบนดิน แต่มันร่วงมากน้อยแค่ไหน แล้วมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนอะไรอะถ้ามันไปตกอยู่ในท่อระบายน้ำมันก็ทำให้ทำไมคะ ท่อระบายน้ำอุดตัน ถ้าเป็นหน้าแล้งอะไม่เท่าไหร่ ลมพัดมันก็ผ่านไป แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนล่ะ ใช่ไหมฝนตกใบไม้ก็เปียกอยู่กับพื้นอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไปไหน มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมขังได้ น้ำเน่าเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นความจำเป็นเร่งด่วนต้องทำอะไร ทำแล้วแก้ปัญหาหรือพัฒนาอย่างไร แล้วถ้าไม่ทำจะเกิดผลอะไร อันนี้เป็นอะไรคะ ปัญหาอย่างที่ครูเป๋าเคยบอก เจ้าหนูจะใหม่ทำไมทำไมทำไม ต้องทำอะไรทำไมต้องทำ ทำแล้วมันจะแก้ปัญหาหรือพัฒนายังไง แล้วถ้าไม่ทำล่ะจะเกิดผลอะไรนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องที่เราเกิดความคิดขึ้นมาแบบนี้อ่ะ อันนี้โอเคนะ ต่อไปสไลด์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ซ้ำเนาะ เดี๋ยวครูเป๋าลบก่อน เทคนิคการเขียนหลักการและเหตุผล อันนี้ครูเป๋าลบเนาะ จะได้ไม่งง ปัญหาที่พบในการเขียนหลักการและก็เหตุผลนะคะ เป็นปัญหาที่เราจะพบมากเลย เขียนไม่ตรงประเด็น เขียนไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวกับเรื่องขยะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเศษใบไม้เลย ไปพูดถึงอากาศร้อน ไปพูดถึงฝุ่น ไปพูดถึงควันรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะ มันไม่เกี่ยวเนื่อง มันไม่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงไม่มีความสัมพันธ์ในเนื้อหา เราบอกว่าเราจะทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ใช่ไหม แต่เราไปพูดถึงควันดำ เราไปพูดถึงเสียงรถที่ดังอย่างเงี้ย มันก็ไม่เกี่ยว รวมไปถึงไม่สัมพันธ์กับในเนื้อหา เช่น <coughs> เราบอกว่ามันมีใบไม้ร่วงมาเนี่ย แล้วมันจะเป็นขยะเนี่ย แต่เราไม่เอามาพูดเลย เราไม่เอามาพูดถึงความจำเป็นเลยว่ามันจำเป็นยังไง ทำไมเราต้องมีการแปรรูป ไม่สอดคล้องกับหัวข้ออื่นๆ ก็คือแบบพูดกันคนละเรื่อง เหมือนที่เขาบอก3วา2ศอกไปไหนไม่บอก4ศอก5วา เคยได้ยินใช่ไหมคะ สำนวนสุภาษิตแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้สอดคล้อง ควรจะเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน ไม่ใช่ว่าตั้งชื่อโครงการทำปุ๋ยจากใบไม้ แต่ทำไมลูกเนื้อหาไปพูดถึงเรื่องของ ขยะเน่าเสียในคลองภาษีเจริญ จุดประสงค์เป็นการ กำจัดผักตบชวาอย่างเงี้ยคนละเรื่องเห็นไหมคะ รวมไปถึง หลักการและเหตุผลนี่ยาวเยินเยอะเยอะ คนชอบอ่านไหมลูก <coughs> อะไรที่ยาวไปก็ไม่ชอบใช่ไหมสั้นไปก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นก็ต้องให้พอดีพอดีนะคะไม่มีการเรียงลำดับวกวน วนไปก็วนมาไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ทีนึงแทนที่จะเดินเป็นวงกลมแล้วจบไม่เดินไปปุ๊บนึกขึ้นได้เดินไปได้3ก้าวโอ้ยังไม่ได้กินน้ำเลยเดินไปที่ถังน้ำเย็นลูกลองนึกถึงภาพนะ เดินลงมาจากตึก แทนที่จะเดินเข้าโรงอาหารแล้วไปรับประทานอาหารใช่ไหมอุ๊ย ลืม เดี๋ยวต้องเดินกลับขึ้นไปเอากระบอกน้ำมาใหม่อ่ะพอเดินกลับขึ้นไปเอากระบอกน้ำลงมาเสร็จ แทนที่จะเดินไปโรงอาหารแล้ว เดี๋ยวก่อน เดินไปซื้อของก่อน อ้าวเดี๋ยวเดินไปเอาน้ำก่อนอ้าวเดี๋ยวเดินไปนู่นก่อนโอ้โหกว่าจะได้เดินไปโรงอาหารทำไมคะเดิน3รอบ4รอบแต่ถ้าเกิดลูกจัดลำดับได้อ๋อเดี๋ยวเราต้องลงไปกินละไปกินข้าวที่โรงอาหารเนี่ยเราต้องถือกระบอกน้ำลงไป step แรกเดินลงมาจากตึกเดินลงมาจากตึกไปกดน้ำที่เครื่องทำน้ำเย็นกดน้ำเสร็จแล้วเดินเข้าไปที่โรงอาหาร ไป เดินไปแลกชิปก่อนใช่ไหมลูกเดินไปแลกชิปแลกชิปเสร็จแล้วก็เดินไปที่โรงอาหารไปซื้ออาหารมานั่งรับประทานมาดื่มน้ำไปซื้อขนมเดินกลับขึ้นห้องโอเคไหมไม่ต้องเดินไปเดินมาเดินโอ้โหนับก้าวได้กรุงเทพเชียงใหม่เลยอย่างนี้นะคะรวมไปถึงไม่มีเนื้อหาสาระที่สำคัญพูดสั้นๆ จะทำขยะจะทำปุ๋ยจากใบไม้ เนื้อหาสาระเกิดจากอะไรไม่มีนะคะ หรือว่าบางคนนี่อันนี้ผิดมหาศาลเลยนะคะไปก๊อปปี้เขามา <coughs> จากโครงการเดิมๆหรือว่าโครงการที่คล้ายกัน แล้วไม่ปรับเปลี่ยนถามว่าเอาโครงการของคนอื่นมาดูได้ไหมดูได้ <coughs> นะลูกเอาโครงการของเขามาเป็นแบบอย่างได้เอาโครงการของเขามาดูเป็นแนวทางได้แต่บางทีเนี่ยไปก๊อปปี้ของเขามาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่บางทีมันไม่เหมือน ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของสถานการณ์สถานภาพเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันคนละประเด็นกันสมมุติว่าลูกบอกว่าลูกจะทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ แล้วลูกไปก๊อปโครงการของเขตมาอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูโครงการของเขตมาแล้วแบบอุ้ยฉันชอบจังเลยโครงการเนี้ยฉันขอก๊อปปี้มาเลยฉันขี้เกียจคิดและปวดสมองฉันก๊อปปี้ของเขามาเลยปรากฏว่าทำไมลูกโอ้โหของเขตเขาใหญ่ไง ใช่ไหมอย่างของเราเขตอะไรเขตหนองแขมอย่างเงี้ยนะคะมีพื้นที่ตั้งเท่าไหร่ล่ะเขาไปเก็บขยะมาได้ตั้งเท่าไหร่ล่ะเขาสามารถที่จะเอามาทำอะไรได้บ้างเขามีใบไม้ตามถนนหนทางตั้งเยอะตั้งแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนละกรณีกันแต่ถามว่าลูกดูแนวทางของเขาได้ไหมได้นะคะ ดูไม่ใช่ ดูแนวทางของเขาแล้วเอามาพัฒนาได้เอามาปรับใช้ของเราได้นี่วันนี้ให้ดูในเรื่องของ การเขียนโครงการนะคะในเรื่องของโครงการ4สไลด์นะคะ ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจมีใครสงสัยอะไรไหมถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวครูป๋าจะให้เด็กๆเนี่ยได้ทดลองเขียนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปจะมีตัวอย่างของโครงการมาให้ดูนะคะจะมีตัวอย่างของโครงการมาให้เด็กๆได้ดูเด็กๆเตรียมไว้เลยนะคะ จริงๆก็ เตรียมไว้ให้ดูตอนที่เราจะเปิดเรียนนั่นแหละแต่พอดีมันมีสถานการณ์โควิดก่อนก็เลยต้องให้ดูในเรื่องของออนไลน์แบบนี้นะคะแต่ก็ดีไปอย่างหนึ่งทำไมลูกสามารถดูซ้ำๆได้นะคะดูซ้ำๆได้ โอเคเอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ มีใครสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้นะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ